กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับจานเจ๋งเฮงจัดคนดีคนเดิมเลยนะครับผม มาวันนี้เราจะมาเล่นเกมสาวถ้ำนะโอ้โหช่วงนี้แตกกันหนักมาก มาเรามาลุยกันเลยดีกว่าไหมฮะทุกคนมา ใครชอบกดไลค์ใครใช่กดแชร์ด้วยนะฮะกด subscribe ให้จานเจ๋งเฮงจัดเหมือนเดิมนะครับผมมา ลุยกันเลยดีกว่าครับผมมา ไป วันนี้เรามาทุนหนึ่งร้อยบาทนะฮะทุนหนึ่งร้อยบาททุนหนึ่งร้อยบาท เราอยากซื้อ free spin ตั้งแต่ต้นเกมเลยดีกว่า ได้ไหม ไม่เอาดีกว่าไปเรื่อยๆดีกว่าสามสิบลุ้นสามสิบหมุนไป อ่ามามาละเริ่มมาเรื่อยๆมาค่อยๆมาเรื่อยๆ มาดิ มาดิ ลงมาอีกนิดหน่อย ไปเรื่อยๆลุยกันยาวๆนะโหสำหรับใครที่ชอบจานเจ๋งเฮงจัดนะอย่าลืมนะครับผมว่า เรามีกิจกรรมให้เล่นกันนะฮะมีเวลา bonus time แจกกันบ่อยๆนะฮะ มาลุยกันไปดีครับ โอ้โหมาสาวทำมา ใส่เทอร์โบไปเลยหนึ่งบาทไม่เป็นไรเป็นหนึ่งบาทไปเรื่อยๆ อ่ามา สวยงามเคลงมาอีก หน้ายักษ์ อือหือมานิดหน่อยครับผมมานิดหน่อย โอ้โหช่วงนี้ไม่ค่อยมานะ ไม่ค่อยมานะไม่เป็นไรใส่ bet ใส่ bet เพิ่มครับ bet ห้าบาทไป bet ห้าบาทสิบทีไป bet ห้าบาทสิบทีสิบทีไป เออสวยงามมามาดิยังไงหน้ายักษ์ลงมาเออโอ้โหหน้ายักษ์ลงมาไหม ลงมาอีกนิดนึงสวยงามสวยงามท้องเรื่องมาอีกสิมาอีกสิเคมา เคมาดิสวยงามมา จังหวะนี้ยังไงยังไงหน้าเขียวมาอีกไหม เคสวยงามครับผม อือหืออ่ะหืออ่ะหือ โอ้โหเงินรางวัลเมกาแรกของเรานะโอ้โห สามร้อยสี่สิบสองบาทโอ้โหค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะฮะ ไปดิ ไปดิ อ้าว free spin scatter ยังไง scatter เข้าไหม เอ้ยไม่เข้ามา เพิ่ม bet ไปเพิ่มไปเรื่อยๆครับผมไป bet สาม bet bet สิบบาทสามสิบรอบมา มาค่อยๆลุยกันไปนะฮะ มาดิครับ ก็มาดิฮุกฮุกมาแงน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 มา เฮ้อ ไปใส่เทอร์โบด้วยเทอร์โบด้วย เฮ้ยสวยงามสวยงามตามท้องเรื่องไหม มาอีกดิหน้าเขียวสวยงามไวมา เออหือ มามาอีก เออหือ คูณห้ามาคูณหกมา สวยงามมายังไงแล้วยังไงแล้วยังไงวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นเมืองไทยครับผมโอ้โห โอ้โหโหขอรับตัวแรกมาฮะเลขเจ็ดนะครับผมมาโอ้โหสำหรับใครที่ชอบช่องจานเจ๋งนะฝากติดตามด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะไปเรื่อยๆครับมา ยาวๆไปนะฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะฮะ โอ้โหอย่าลืมนะครับว่ากลุ่มเรามี bonus time แจกนะน้องๆไม่ดิ ไม่มา โอ้โห อะไรครับเนี่ย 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย scatter scatter ไม่มา scatter มาไหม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  ไม่มามันหลอกเรา เออมามานิดหน่อยหน่อยก็ยังดีมาสวยงามมาเจลงมาขอเจหน้าหน้าหนึ่งเจหน้าหนึ่งไม่มาครับผมโอ้โหไปเรื่อยๆยาวนะฮะ จังหวะนี้ยังไง เออหือเออหือ มาแล้วมาแล้วมาแล้วดิ มาอีกไหมเอ้ยสวยงามคูณสองมาคูณสาม โอ้โห กว่าจะปั้นขึ้นได้ทุกคนโอ้โหใช้เวลาหน่อยนะ อยากซื้อ free spin ให้ทุกคนดูอะทุกคนซื้อ free spin ให้ทุกคนดูอะ อยากซื้อ free spin ให้ทุกคนดูจังเลย มามามา มา bet ห้าสิบซื้อโอ้โหซื้อไม่ได้ต้องซื้อ ไปซื้อ bet ยี่สิบซื้อ bet สิบบาทไปห้าร้อยไป มา ซื้อไปเลยให้รู้ว่าสาวทำว่าซื้อ free spin มันจะแตกหรือไม่แตกครับผมมา รุย มาแล้ว คูณสี่ครับผมมาจังหวะนี้ เอ้ย อ่าฮะเออสวยงามมา มาแล้วโอ้ไม่มา คูณหก เอ้ย เอา เฮ้ยมันจะเกลือหรือเปล่าฟรีเกลือหรือเปล่าเออสวยงามมาสิบมา โอ้โหคูณแปดแปดรอบเกลือนะเนี่ยมาแล้วขอให้มาจังหวะนี้มาจังหวะนี้ จังหวะนี้ก็ไม่มา เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โหทุกคน เกลือครับผมเกลือ เกลือมากเลยครับผม โอ้โหเกลือ ขอซื้อใหม่อีกรอบได้ไหมทุกคนขอซื้อใหม่อีกรอบขอซื้อใหม่อีกรอบนะ ขอซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งมา ลุยกันไปดีกว่ามา ไปลุย มาคูณสองมาจังหวะนี้ยังไง คูณสี่ โอ้โหเกลือหรือเปล่าเกลือไม่เกลือครับผมมาคูณสี่มามาแล้วมาต่อ มาแล้วต้องมารอสวยงาม โอ้โหคูณแปดนะโอ้โหจังหวะนี้สำหรับใครที่ชอบจานเจ๋งนะฮะก็อย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะฮะ มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับเคลงมาไหม อือฮือ มาดีมาดี มาหน่อยไหม มาดีครับ ไม่มาครับโอ้โห โอ้ยทำไมวันนี้ซื้อมันซื้อแล้วมันเกลือว่ะทุกคนซื้อแล้วมันเกลือมากเลยอะ โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปใส่เบ็ด เบ็ดห้าสิบไปเลยไป จบจบมาหมดก็หมดมา มา ไปดิ มาไหนๆก็ไหนๆมาหมดก็หมดอ้าวสวยงามมาเจมาจังหวะนี้ยังไงสิบ สิบสวยงามมา ขอสิบหน้าหน้ากระดานสวยวายมาจังหวะนี้ยังไงครับผม โอ้โหมา คิว โอ้โหแต่หน้ากระดานสวยมากสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห โอ้โหทุกคนวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าทุกคน โอ้โหนี่ก็แตกกันไปสองหมื่นชิบหายถ้าทุกคนแนะนำเลยนะถ้าจะซื้อนะซื้อฟีเจอร์อย่าเพิ่งซื้อนะตอนเนี้ยเล่นแบบปกติก่อนดีกว่าแต่เล่นเป็นหนักๆโอเคนะบ๊ายบายนะครับทุกคนขอบคุณครับ กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับจานเจ๋งเฮงจัดคนดีคนเดิมเลยนะครับผม มาวันนี้เราจะมาเล่นเกมสาวถ้ำนะโอ้โหช่วงนี้แตกกันหนักมาก มาเรามาลุยกันเลยดีกว่าไหมฮะทุกคนมา ใครชอบกดไลค์ใครใช่กดแชร์ด้วยนะฮะกด subscribe ให้จานเจ๋งเฮงจัดเหมือนเดิมนะครับผมมา ลุยกันเลยดีกว่าครับผมมา ไป วันนี้เรามาทุนหนึ่งร้อยบาทนะฮะทุนหนึ่งร้อยบาททุนหนึ่งร้อยบาท เราอยากซื้อ free spin ตั้งแต่ต้นเกมเลยดีกว่า ได้ไหม ไม่เอาดีกว่าไปเรื่อยๆดีกว่าสามสิบลุ้นสามสิบหมุนไป อ่ามามาละเริ่มมาเรื่อยๆมาค่อยๆมาเรื่อยๆ มาดิ มาดิ ลงมาอีกนิดหน่อย ไปเรื่อยๆลุยกันยาวๆนะโหสำหรับใครที่ชอบจานเจ๋งเฮงจัดนะอย่าลืมนะครับผมว่า เรามีกิจกรรมให้เล่นกันนะฮะมีเวลา bonus time แจกกันบ่อยๆนะฮะ มาลุยกันไปดีครับ โอ้โหมาสาวทำมา ใส่เทอร์โบไปเลยหนึ่งบาทไม่เป็นไรเป็นหนึ่งบาทไปเรื่อยๆ อ่ามา สวยงามเคลงมาอีก หน้ายักษ์ อือหือมานิดหน่อยครับผมมานิดหน่อย โอ้โหช่วงนี้ไม่ค่อยมานะไม่ค่อยมานะไม่เป็นไรใส่ bet ใส่ bet เพิ่มครับ bet ห้าบาทไป bet ห้าบาทสิบทีไป bet ห้าบาทสิบทีสิบทีไป เออสวยงามมามาดิยังไงหน้ายักษ์ลงมาเออโอ้โหหน้ายักษ์ลงมาไหม ลงมาอีกนิดนึงสวยงาม สวยงามท้องเรื่องมาอีกสิมาอีกสิเคมา เคมาดิสวยงามมา จังหวะนี้ยังไงยังไงหน้าเขียวมาอีกไหม เคสวยงามครับผม อือหืออ่ะหืออ่ะหือ โอ้โหเงินรางวัลเมกาแรกของเรานะโอ้โห สามร้อยสี่สิบสองบาทโอ้โหค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะฮะ ไปดิ ไปดิ อ้าว free spin scatter ยังไง scatter เข้าไหม เอ้ยไม่เข้ามา เพิ่ม bet ไปเพิ่มไปเรื่อยๆครับผมไป bet สาม bet bet สิบบาทสามสิบรอบมา มาค่อยๆลุยกันไปนะฮะ มาดิครับ ก็มาดิฮุกฮุกมาแงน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 มา เฮ้อ ไปใส่เทอร์โบด้วยเทอร์โบด้วย เฮ้ยสวยงามสวยงามตามท้องเรื่องไหม มาอีกดิหน้าเขียวสวยงามไวมา เออหือ มามาอีก เออหือ คูณห้ามาคูณหกมา สวยงามมายังไงแล้วยังไงแล้วยังไงวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นเมืองไทยครับผมโอ้โห โอ้โหโหโครับตัวแรกของเรานะเลขเจ็ดนะครับผมมาโอ้โหสำหรับใครที่ชอบช่องจานเจ๋งนะฝากติดตามด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะไปเรื่อยๆครับมา ยาวๆไปนะฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะฮะ โอ้โหอย่าลืมนะครับว่ากลุ่มเรามี bonus time แจกนะน้องๆ